เมื่อคืนฝันเห็นคนตายหรือตัวเองตายแล้วสะดุ้งตื่นไหม อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะในความเชื่อไทยโบราณฝันนี้กลับเป็นฝันดี เป็นลางแห่งการหมดเคราะห์ หมดทุกข์ และการเกิดใหม่ในทางที่ดีขึ้นความตายในความฝัน ไม่ได้หมายถึงความสูญเสียเสมอไป แต่สื่อถึงการจบสิ่งเก่า เพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฝันว่าตัวเองตาย ถือว่าดีมากแปลว่าเคราะห์ร้ายกำลังจะหมดไป ชีวิตจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เช่น ได้งานใหม่ มีรายได้เพิ่ม หรือมีโอกาสดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ฝันเห็นคนตายทั่วไป วงเล็บเปิดแต่ไม่รู้จักวงเล็บปิด หมายถึง จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือมีโชคลาภจากการเดินทาง บางครั้งอาจได้เจอคนใหม่ๆที่นำโอกาสดีมาให้ ฝันเห็นญาติพี่น้องตาย ไม่ต้องตกใจ เพราะตำราว่าจะได้ข่าวดีจากคนคนนั้น หรือคนนั้นจะมีโชคลาภ มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ฝันเห็นคนตายฟื้นคืนชีพ เป็นสัญญาณของการกลับมาของสิ่งดีที่เคยหายไป หรือคนที่เคยห่างเหินจะกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้ง ฝันเห็นศพ หรืออยู่ในงานศพ หมายถึงจะได้ลาภจากสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือได้ข่าวดีที่ทำให้สบายใจ ในทางจิตวิทยา ฝันว่าตาย สื่อถึงการเปลี่ยนผ่านทางอารมณ์คุณอาจกำลังปิดฉากบางอย่างในชีวิตเช่น ความสัมพันธ์เก่า หรือความทุกข์เดิม ขอเพื่อเตรียมเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ที่เบาใจและสงบขึ้น เคล็ดเสริมดวง ทำบุญถวายสังฆทาน หรือทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ปล่อยชีวิตสัตว์ เช่น ปลาหรือเต่า เพื่อเสริมอายุและโชคลาภ สวดบทพหุงหรือชินบัญชรเสริมพลังชีวิตใหม่ให้มั่นคง เลขเด็ดจากความฝันเห็นคนตายต่อ ตัวเองตายเลขเด่น 0-4 7-9 เลขรอง 2-3-8 เลขนำโชคแนะนำ 04 ตัวเองตายให้เน้น 04 ถึง 47 ถึง 407 ถ้าฝันว่าเห็นคนตายฟื้นคืนชีพให้เน้น 49 ถึง 74 ถึง 947 ฝันเห็นความตาย จริงๆ แล้วไม่ใช่ฝันร้ายเลย มันคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่การได้ต่ออายุ ได้โชคลาภ และหลุดพ้นจากสิ่งที่ถ่วงไว้ จงใช้ฝันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตอีกครั้ง เพราะบางครั้งการสิ้นสุดก็คือจุดเริ่มต้นของความสุขครั้งใหม่